ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับเราด้วยนะครับ ถ้าเป็นใน Facebook อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ สำหรับในบทเรียนนี้เราจะได้วาดรูปกันจริงๆแล้วนะครับ ใครที่รอคอยอยู่ว่าเมื่อไหร่มันจะสอนวาดสักที บทเรียนนี้เราจะได้เรียนกันแล้ว โดยเวิร์กช็อปหรือว่าแบบฝึกหัดนี้ทั้งสี่รูปเป็นรูปที่สร้างจากเครื่องมือที่เราเรียนมาแล้วทั้งสิ้น ใบ้หน่อยว่ามันทำมาจาก shape ทั้งหมดเลยครับ ทีนี้ใครที่กำลังจะวาดหรือว่าวาดอยู่ให้กด pause วิดีโอไว้ก่อน แล้วก็แคปรูปจากวิดีโอไปใส่ในโปรแกรมก็ได้ แล้วลองวาดตาม สำหรับใครที่ติดหรือว่าใครที่วาดเสร็จแล้ว สามารถกดเล่นวิดีโอต่อเพื่อดูวิธีวาดกันต่อได้เลยนะครับ อ่ะโอเค เราไปดูกัน เดี๋ยวผมขอลากรูปที่ไม่เกี่ยวออกไปข้างนอกก่อนนะครับ ผมขอซูมออกด้วย Control ลบ แล้วก็ขอเลื่อนจอด้วยเครื่องมือ Hand นะครับ ตัว H ฮ่องกงนะ ให้มันอยู่ในหน้าจอที่เราถนัด ขอลากตัวนี้ออกไปด้วย แล้วผมจะขยายตัวธงตัวนี้ด้วย selection แล้วก็กด Shift แล้วก็ลากนะครับ รูปแรกผมว่าไม่น่ามีใครติดนะ ถ้าตั้งใจเรียนกันมา รูปนี้เป็นรูปที่ง่ายที่สุดเลย แล้วมันสามารถมองออกได้อย่างไม่ยากเลยนะครับ ถ้าคนที่มองไม่ออก เดี๋ยวผมจะลอง อ่ะ ขอโทษครับ เดี๋ยวผมจะลอง ungroup มาดู เห็นไหมว่ามันมีแค่สามชิ้นเองนะ อ๋อ กด Ctrl Z กลับไปนะ ก็คือหนึ่งสี่เหลี่ยมที่เป็นเสามันนะครับ เดี๋ยวผมจะขอใช้ eyedropper เครื่องมือดูดสีตัวนี้ ดูดสีน้ำตาล แล้วก็ตัวธงสีเขียว อ่า สังเกตเห็นเส้นสีชมพูไหมครับ ที่ ที่มันขึ้น เส้นนี้เราเรียกว่า Smart Guide ตัว Smart Guide จะอยู่ใน View แล้วก็ Smart Guide นะครับ Smart Guide จะเป็นตัวที่เหมือนเป็น guideline ให้กับเรา มันจะมีประโยชน์ในการจัดหน้ากระดาษหรือว่าต้องการจัด compose ที่มันตรงกัน ไอ้นี่ก็จะเป็นเหมือนกับเส้นไกด์ให้เราในการวางประมาณนี้ เสร็จแล้วต่อจากเมื่อกี้ก็คือเราสร้างสี่เหลี่ยมที่เป็นธงมานะครับ ขอย่อมันหน่อย อุ๊ย ผิด แล้วเดี๋ยวขอใช้ eyedropper อีกทีนึง ก็คือตัว I แหละ คีย์ลัดมัน โอเค ในการดูดสี สุดท้ายดาว ก็คือ star ตัวนี้นะครับ ลากมากดชิป ขอใช้ eyedropper เหมือนเดิม เพื่อดูดสี เห็นไหมครับว่า ง่ายนิดเดียวเอง ยากไม่เยอะนะ ง่ายนิดเดียวจริงๆ วิธีนี้ทำให้เราวาดธงได้ง่ายๆเลย หรือเราจะวาดธงญี่ปุ่นก็ได้นะ ผมขอลบแล้วลองวาดให้ดู เครื่องมือ นี่ Ellipse ผมขอเปลี่ยนเป็นสีแดง แล้วก็ผมจะเปลี่ยนธงเป็นสีเทาเนาะ เดี๋ยวมันจะมองไม่เห็น ถ้าเป็นสีขาว อ่อนมันยิ่งนิดนึง มา เราก็จะได้ธงญี่ปุ่น ใครถามว่าเรียนกับ DIY ทำอะไรได้บ้าง บอกเลยว่าเราวาดธงได้ละ ประมาณนี้นะครับในการวาดรูปแรก ไม่ยากนะ เราจะประยุกต์ไปวาดธงธงชาติไทยเราก็วาดได้นะ เราก็แค่เพิ่มสี่เหลี่ยม เพิ่มสีมัน โอเค นี่คือตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ผมขอซูมออกอีกทีหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวขอลากมันออกไปไว้ข้างนอกก่อน กรุ๊ปมันไว้ด้วย คลิก เลือกทั้งหมดด้วย selection แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็กรุ๊ป ลากไปไหนมาไหนได้ง่าย โอเค รูปที่หนึ่งผ่านไปนะครับ ไม่น่ามีปัญหา ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ ถัดมา ถ้าวาดรูปแรกได้แล้ว รูปที่สองไม่น่ามีปัญหาเลยนะ มันไม่ยากเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะครับ จะเห็นว่ามันมีกี่ส่วน มีหู มีทางด้านบนนะครับ สีด้านบน แล้วก็สีด้านล่าง แล้วก็อันนี้เหมือนเป็นตัวเปิดกระเป๋าสีเหลือง ก็คือสี่ชิ้น วิธีการวาดเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเนาะ ไม่ยากหรอก นี่ หนึ่งชิ้น แล้วผมจะ copy โดยกด alternate ใน Mac ก็จะเป็น Option แล้วก็กด Shift นะครับ แล้วก็ลากลงมา ทีนี้เราก็จะได้สี่เหลี่ยมสองชิ้นละ สมมุติว่า อ่ะผมให้ทั้งสองชิ้นเลยนะ แล้วผมขอดูสี eyedropper ตัวเนี้ย กับสีดำ มันจะไม่เป็นมิติของภาพนะครับ ถ้าเราใช้สีดำหมด ถึงแม้ว่าสมมุติว่ามันจะมีสีเหลือง ขอ copy มาวางให้ดูนะ ไม่ต้องทำตามก็ได้นี่ ถึงแม้ว่ามันจะมีสีเหลืองตรงเนี้ย แต่มันนะดูไม่ออกว่าเป็นกระเป๋า เพราะฉะนั้นหลักการในการวาด ภาพแบบแฟลตนะครับ flat design เราจำเป็นที่จะต้องใช้สีมาเป็นตัวแยกความลึกความหนาอะไรประมาณนี้ ขอใช้ eyedropper ดูสีอีกทีหนึ่ง นี่เกะกะจัง ขอลากไปหน่อยเนาะ ผมเชื่อว่าไอ้ตัวกระเป๋าเนี่ย ไม่ติดกันหรอกตอนวาดอะ อ่ะ นี่ผมขอดูดสีอีกทีนึง ด้วย eyedropper เห็นไหมไม่ติดหรอก แต่พอ หูมันอะ หลายคนอาจจะงงว่ามันวาดยังไงนะครับ แต่ผมบอกไปแล้วว่าผมสอนไปแล้ว นะครับ ส่วนหู ดูง่ายๆคือมันเป็นเชฟวงกลม เพราะฉะนั้นเราสร้างวงกลมขึ้นมาก่อน จาก ellipse นะครับ กด shift แล้วก็ลาก วงกลมตัวนี้เป็นสีดำเนาะ หูเป็นสีดำเหมือนกัน แต่พอหูเป็นสีดำที่เป็น fill มันจะไม่โปร่งข้างในนะครับ วิธีง่ายๆเลยง่ายจนที่ อาจจะคิดไม่ถึงหรือว่าอ๋อกันเลยทีเดียว มันแค่ สลับ fill กับ stroke นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ stroke นะ ผมขอสลับ แต่ว่าพอสลับแล้วมันยังเล็กอยู่ ผมก็ไปปรับ stroke แค่นั้นเอง สัก แปดสิบไปเลยพี่ ไม่ได้ หกสิบแล้วกัน เหมือนต่อราคายังไงอย่างนั้น โอเค ทีนี้ มันอยู่ด้านบน แต่ว่าผมสอนไปแล้วนี่ว่า เอามันไปอยู่ด้านล่างยังไงนะครับ วิธีก็คือคลิกขวา arrange นะ send to back เห็นไหม เหมือนกระเป๋าเลย เราก็ได้กระเป๋ามาใช้งานละ มันดูไม่ค่อยตรงกันหน่อยนะ เราก็จัดหน่อย ใช้คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ คีย์บอร์ดตรงลูกศรมันสามารถใช้เลื่อนได้นะ โอเค มีความคล้าย ประมาณนี้เองครับ มัน อันนี้มันต่างกันแค่อันนี้เป็นเส้นอย่างเดียว แต่ว่ามันก็ไม่ผิดนี่ มันก็ดูเป็นรูปแล้วถูกไหม เวลาที่เรา export ไปใช้งานเราไม่ได้มาดู ว่ามันเป็นเส้นยังไง เราแค่เอาภาพของมันไปใช้เอง ทีนี้เสร็จแล้วขอกด กรุ๊ปไว้หน่อย นี่เราก็จะได้ กระเป๋า ถ้าเป็นสมัยเรานั้นจะเป็นกระเป๋าถือ จาขอบนะ ไม่รู้ว่ามีคนทันหรือเปล่า ถ้างบน้อยหน่อย ตอนนั้นน่าจะเป็นโดมอนไหม <laughs> กระเป๋าเราจะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลอง ungroup มัน ungroup ก่อน จิ้ม ผมใช้สีแดง กระเป๋าสีแดงก็ได้ ขอใช้ eyedropper ดูด สีแดง เห็นไหม อย่างที่ผมอธิบายไปว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นสีเฉดเดียวกันอะ ในการทำงานวาดรูปแฟลตอะ มันไม่เห็นมิติเลยของกระเป๋า วิธีแก้ก็คือเรา เพิ่มข้างล่างให้เข้มลง หรือว่าเพิ่มข้างบนให้สว่างขึ้นก็ได้ มันจะได้ดูเป็น แยกระยะ สองระยะนะครับ ผม ขอคลิกตัวล่างแล้วกัน แล้วเดี๋ยว เพิ่มความเข้มของมันเลย เท่านี้เอง ให้เรามองภาพให้ขาดให้ชัดเจน มันก็จะง่าย แล้วเมื่อกี้ ที่ผมสอนไปก็คือ เมื่อกี้มันผมส่งมันไปด้วย send to back ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอ bring to front กลับมาอีกทีหนึ่ง อีกวิธีหนึ่งที่ผมสอนไปในบทเรียนของการ copy อ่า ผมอยากให้ใช้ตัวนั้นด้วย นะครับ วิธีการ copy ที่ผมสอนไปก็คือการตัดมาด้วย Control X หรือว่าใน Mac ก็เป็น Command X เสร็จแล้วเลือกชิ้นที่เราจะไปวางไว้ด้านหลัง ในรูปนี้จะเห็นว่าหลังสุดก็จะเป็นสี่เหลี่ยม ชิ้นตัวนี้นะครับ เรารู้ได้ไง เพราะว่าเราสร้างตัวนี้ก่อน แล้วเราก็มาสร้างตัวนี้ แล้วเรามาสร้างตัวนี้ แล้วเสร็จแล้วไอ้ชิ้นเนี้ย เห็นไหมว่ามันอยู่ด้านหลัง เพราะฉะนั้นไอ้เนี่ยน่าจะอยู่หลังสุด จริงๆไม่ต้องมานั่งไล่ก็ได้ จิ้มดูก็ได้ครับ นะไอ้นี้ก็จะอยู่บนสุด ไอ้เนี้ยมันเหลื่อมกัน แต่ว่ามันก็ยังเห็น อันนี้เลย แสดงว่าไอ้นี่อยู่หลังสุด เพราะฉะนั้นผมจะมาจิ้มอันนี้ แล้วกด Control B มันก็เอาไปไว้ด้านหลังได้เหมือนกัน อันนี้อยากให้ทบทวนเรื่องของการ Copy บทเรียนเก่าเฉยๆนะ โอเค เราได้กระเป๋าละ เดี๋ยวเราไปวาดต่อกันที่ไอศครีม ตัวนี้ เมื่อกี้ผมอาจจะงงนะมันเร็วหน่อย เมื่อกี้ผม Control ลบนะ ซูมออกแล้วก็ซูมเข้านะครับ ซูมออกซูมเข้ามีหลักการด้วยนะ สมมุติว่าเราคลิกรูปธงอยู่ เราซูมเข้า มันจะซูมเข้าไปที่ธง แต่ว่าถ้าเราคลิกไอติมอยู่ตรงขอบตัวเนี้ยแล้วเรากดซูมเข้า มันจะมาที่ไอติมนะ อันนี้ก็เป็นทริคในการใช้งาน ขอใช้ hand ตัวนี้หน่อย ตัวนี้นะครับ ที่ผมใช้เลื่อนประจำเนี่ยคือ hand tool ตัวนี้ ซูมเข้า โอเค ขอขยาย ขอขยายไอศครีมอันนี้หน่อย ทีนี้จากบทเรียนก่อนที่ผมสอนมีวิธีทำไอศครีมนี้อย่างแน่นอนครับ ถ้าเรามองเป็นรูปตอนนี้มันจะเหมือนกับเชฟอยู่สี่ชิ้นนะ สี่เหลี่ยมสามชิ้น แล้วก็ตัวไม้ชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ติดเดาว่าน่าจะติดตรงขอบไอติมหรือว่าไอศครีมเนี่ยแน่นอน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันวาดยังไง ลองสร้างสี่เหลี่ยมหนึ่งชิ้น ผมอยากได้ไอติมใหญ่ๆ อันนี้ผมหิว ขอ eyedropper ตัวนี้ดูสี ใครจะใช้สีอื่นก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้สีเดียวกับผม จะได้ลองใช้สีด้วย เสร็จแล้วกด alternate กด shift แล้วก็ลากอ๋อขอโทษครับ alternate alternate นะ แล้วก็ลากก่อน แล้วก็ shift โอเค ชั้นที่สองเป็นสีครีม โอเค แล้วเรามาเลือก selection อีกทีหนึ่งนะ กดตัว V หรือถ้าไม่กดตัว V อ่ะ ก็ไปเลือกตรงนี้ แต่อย่างที่บอกอ่ะ ให้ใช้คีย์ลัดเป็นหลัก กด alternate อีกทีนึง แล้วก็ลากมาพร้อมกับกด shift แล้วก็ eyedropper ดูสีอีกทีหนึ่ง ผมจะใช้สามสีนี้เพราะว่าผมชอบมัน ขอกลับไปกดตัว V อีกครั้งนะครับ โอเค เราก็จะได้ไอศครีมที่เป็นแท่ง แต่ว่าอันนี้เป็นไอศครีมแท่งทื่อๆ ที่มันไม่ได้เหมือนกับตัวอย่าง ถ้าใครสร้างแล้วก็ติดตรงนี้ ให้เรามานึกถึงลูกศรสีขาว อย่างที่ผมสอนไป ว่าลูกศรสีขาวหรือว่าตัว direct selection มันมีความสามารถในการ จับขอบ แล้วก็ดัดมุมนะครับ เนี่ยเมื่อเมื่อเราเอาลูกศรสีขาวมาคลิก เห็นไหม มันจะมีวงกลมอยู่สี่ตัว เสร็จแล้วเรามาจิ้มที่ ผมขอรวบอย่างนี้นะ แดกรวบ หรือว่าจิ้มกดชิปจิ้มสอง สองฝั่งนี้ก็ได้ จะเห็นว่ามันมีวงกลมอยู่สองตัว ให้เราจิ้มที่วงกลมนะครับ มันจะมีไอคอนที่มันเป็น curve curve อยู่ ลองลากดู หมายถึงว่าลากเข้ามานะ เห็นไหม เป็นไอศครีมแล้ว แสดงว่าข้างล่างเราใช้วิธีการเดียวกันได้นะครับ ก็คือตรงนี้ แล้วเราเลือกสองจุดนี้ แล้วก็ดึง อ่า เราก็ได้เป็นไอศครีมแล้ว แต่มันจะไม่เหมือนแบบ เพราะว่าผมอยากได้มันใหญ่หน่อยนะ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราเลือกแค่สองจุด เราลองเลือก อ่ะ สมมุติว่าผมคลิกที่อันนี้ แท่งที่สอง ท่อนที่สอง แล้วลองเลือกทั้งสี่จุดดูดิ มันก็จะย่อทั้งหมดไง แต่ว่าเราไม่ได้อยากให้มันย่อทั้งหมด เราอยากให้มันย่อแค่เป็นมนแค่ด้านบนกับด้านล่างนี้ เพราะฉะนั้นเราเลือกแค่สองจุดในการ control มันนะครับ โอเค แล้วถ้าสมมุติว่าเราอยากย่อไอติมด้วย direct selection ได้ไหม คำตอบของมันก็คือได้นะ โดยการใช้วิธีการดึงจุดเหมือนเดิม อย่างที่บอกไปว่า direct selection มันสามารถ control จุด control เส้นได้ เดี๋ยวผมจะลองลาก direct selection นะ ครอบทั้งหมด จะเห็นว่าฝั่งนี้มันจะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ฝั่งนี้ก็มี หก เพราะมันสมมาตรกัน ทีนี้ อย่างที่บอกว่า direct selection สามารถลากจุดได้ ดึงจุดแล้วก็ลากได้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันก็ใช้รวบแบบนี้ แล้วก็กดชิปเพื่อที่จะดึงจุดเข้าไปได้เหมือนกัน โอเค สำหรับใครที่ไม่ทันนะ ผมขอทวนอีกรอบนึง ตัว direct selection ตัวนี้นะครับ control จุดได้ รวบจุด แก๊งจุดทางด้านขวา แล้วก็ลากเข้าไป เครื่องมือก็คือลูกศรสีขาว direct selection นะ ไม่ใช่ลูกศรสีดำ อ้าว กดเบี้ยวเลย เมื่อกี้มือผมกระตุก ผมขอ Ctrl Z กด Shift ก็ได้ จะได้ตรง โอเค ทีนี้เรารู้วิธีในการทำไอศครีมแล้ว เพราะฉะนั้นด้ามของมันก็คงไม่ยากเนาะ ก็แค่เราสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา ด้ามแดงเชียว ขอดูสี อันนี้หน่อยแล้วกัน แล้วผมขอเลื่อน มัน ตอนนี้ผมเลือก selection อยู่นะ ลูกศรสีดำ เคาะคีย์บอร์ด ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ เสร็จแล้ว มาเลือกที่ direct selection หรือว่ากดตัว A แล้วรวบสองจุดนี้นะครับ แล้วก็ม้วนมันเข้าไป เท่านี้เราก็จะได้ไอศครีมรูปที่สามแล้ว สีสันแต่งเอาเลยตามความชอบของเรา โอเค เดี๋ยวเราไปต่อในรูปที่สี่ นะครับ ผมขอ กรุ๊ปรวม คลิกขวา แล้วก็กรุ๊ป ซูมออกหน่อย ไปอยู่กับเพื่อนนะครับ สุดท้าย รูปสุดท้ายละ ถ้าเรามีความรู้จัก สามรูปนั้น ก็รูปนี้ไม่ยากอะไรเลยกับ เมื่อก่อนเขาเรียกไอติมนี้ว่าอะไรนะ ยักษ์คู่เนอะ ยักษ์คู่ไม่ยากเลย ผมขอสร้างให้ดูเลยนะครับ เพราะว่าพื้นฐานอันนี้ได้อธิบายไปกับอันอื่นๆแล้ว สี่เหลี่ยม มันมนสี่มุมนี่ใช่ไหม เราก็แค่ ใช้ direct selection ลูกศรสีขาวตัวนี้ รวบทั้งหมด มีจุด มีจุดกลมๆละ แสดงว่า ดึงได้ นี่มันมนไป โอเค ผมขอดูสีด้วย eyedropper นะครับ อืม แต่ผมยังไม่ทำอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาทำ ด้ามไอศครีมมันก่อน ขอดูสีหน่อยจ้า แล้วก็ เลือกด้วย direct selection นะครับ มุมมันลง ทีนี้ ผมจะกรุ๊ป จะเห็นว่าสองฝั่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทำสองฝั่ง เรากรุ๊ป อีกฝั่งหนึ่ง อาจจะกด alternate แล้วก็ shift แล้วก็ลาก มันจะค่อมกันนิดนึง ได้แล้ว เห็นไหม ง่ายกว่าอันเมื่อกี้อีก แล้วตรงกลางอ่ะ ตรงกลางจะสังเกตว่าเวลาที่มันไม่มีเงาตรงกลาง มันจะดูเป็นรูปที่แบนนะครับ แต่พอเราใส่ เงาตรงกลางตรงนี้ มันก็จินตนาการได้ว่า เออ มันมีความลึก โดยสีที่เราใช้เป็นสีที่เข้มอีก ระดับหนึ่ง มันจะแสดงถึงความลึก มันเหมือนกับตัวกระเป๋าอย่างที่ผมอธิบายไปตอนแรก มันใช้สีในการช่วยบอกถึงความลึก โอเค เงาตรงกลางสี่เหลี่ยมนี่ใช่ไหม แล้วก็ มันมุ้มทั้งอันเลย ขอดูดสีหน่อยจ้าเหมือนเดิม แล้วใช้ selection ลูกศรสีดำลากไป นี่เราก็จะได้ไอศครีมยักษ์คู่ละ ทีนี้ผมขอเพิ่มไฮไลท์มันนิดนึงแล้วกัน ก็คือผมจะ Copy ตัวนี้นะ อันนี้ผม Copy โดย Ctrl C แล้วก็ Ctrl V เลย ผมขอขยายมานิดนึง แล้วก็ย่อมลงหน่อยนะครับ แล้วผมจะมาเลือก Direct Selection ก็ทำให้มันมุมๆอย่างนี้นะ ขอลากมันลงมา ผมจะใช้สีขาว แล้วก็ใช้ opacity ที่น้อยลงกว่านี้ แล้วก็กด selection เพื่อออก เห็นไหม คราวนี้สิ่งที่เราทำมันจะช่วยเพิ่มมิติให้กับภาพ อันนี้ผมอยากทำให้มันเป็นไฮไลท์นะครับ ถ้าเติมวงกลมอีกอันนึง แล้วผมดูจากอันนี้ มันก็ดูเป็นเหมือนกับไฮไลท์ของไอติม ซึ่งทำได้สองฝั่งเลย Copy มาวางก็ได้ กรุ๊ปมันก่อน แล้วก็ Alternate ลากมันมาพร้อมกับกด Shift ก็ดูเป็นไฮไลท์ที่เป็นไอติมสองฝั่ง ซึ่งมันก็ทำให้ภาพของเราอ่ะมีมิติแล้วก็มีเสน่ห์ขึ้นมาอีกประมาณนึง เราสามารถศึกษาแสงและเงาได้จาก Pinterest หรือว่าศิลปินที่เขาวาดภาพแนวแฟลตก็ได้นะครับ ศึกษาการใช้เงา การใช้ไฮไลท์ การใช้สี ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคน แต่ว่าอันนี้เป็นเบสิกที่ผมได้สอนไป สำหรับใครที่วาดสี่ภาพนี้ได้แล้ว เอามาอวดกันก็ได้ในเพจ หรือว่าส่งมาให้ผมดูทางช่องทางไหนก็ได้นะ ผมจะดีใจมากๆ ถ้าเรียนกับผมแล้วทำได้ถึงสี่ภาพนี้ ผมเชื่อว่าคุณมีพื้นฐานประมาณหนึ่งแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปเรียนกันในบทเรียนต่อไปนะครับ โอเค สำหรับตัววิดีโอนี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับภาพวาดทั้งสี่ตัว ซึ่งมันก็ไม่ยากเลยเนาะ ใช้จากเชฟง่ายๆ โอเคนะครับ